ค่ะ มาเบิ่งจังหวัดขอนแก่นเตรียมจัดงานเทคโนโลยีห้องแล็บค่ะ โดยจังหวัดขอนแก่นค่ะได้เตรียมจัดงานแสดงเทคโนโลยี เครื่องมือบริการด้านห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เคมีภัณฑ์และสารมาตรฐานทางห้องแล็บ จากผู้ผลิตชั้นนำของประเทศและแบรนด์ระดับโลกค่ะ เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาภูมิภาคแห่งอนาคต นายธีรยุทธ์ ลีลาขจรกิจ ผู้อำนวยการบริษัท แอดลิฟ แมเนจเมนต์ จำกัด นางสุวิภา วรรณสารบ ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมและวิจัยมิตรผล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. จุฑารบ เพชรบูรณิน ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ และนายชาญณรงค์ บุริตระกูล ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ได้แถลงข่าวการจัดงานแสดงเทคโนโลยี เครื่องมือและบริการทางห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี งานนี้สิมีวันที่ 24 คุณโจอี้ ฮอดวันที่ 25 อยู่ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นหรือว่าไคนะคะ เพื่อขับเคลื่อนองค์ความรู้โดยผู้เชี่ยวชาญในตลาดแล็บ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อต่อยอดและยกระดับองค์กร ตลาดแล็บมีความหมายหลายกว่าห้องแล็บหรือว่าเป็นห้องปฏิบัติการค่ะ แต่ว่าสามารถที่สิเชื่อมโยงไปถึงการพัฒนาภาครัฐ ที่เกี่ยวกับเกษตรกรรม การพาณิชย์ ปศุสัตว์ วิทยาการทางการแพทย์ การค้า การลงทุน การผลิตสินค้า และบริการให้มีมาตรฐาน ไปฟังเสียงท่าน ผอ. บริษัทค่ะ
สิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ นอกเหนือจากประชาชนทั่วไปแล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์ ผู้ปฏิบัติการในห้องแลบแล้วเนี่ยครับ ก็จะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับ ที่สามารถที่จะใช้โอกาสนี้นะครับ ในการอัปเดตนะครับ รับรู้เรื่องราวของเทคโนโลยีเครื่องมือทางห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ในการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจของอีสานของเราในอนาคต สู่เศรษฐกิจเพิ่มมูลค่านะครับ จากที่เราใช้โครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านผลิตภัณฑ์จำนวนมาก และใช้กลไกราคาตลาดเป็นในการกำหนดสินค้าของเรานะครับ เราก็พยายามจะใช้ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ของเราในการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์และบริการของพวกเราชาวอีสานด้วยกันครับผม
ทำไมเลือกอีสาน
จริงๆ อีสาน
บริษัทแอดลิฟแมเนจเมนต์ จำกัดครับ ร่วมกับขอนแก่นอินโนเวชันเซ็นเตอร์ ภาคีเครือข่าย 40 องค์กรครับ ในงานก็มีการแสดงเทคโนโลยี เครื่องมือและบริการทางห้องปฏิบัติการครับ การเจรจาธุรกิจบนพื้นที่กว่า 3,500 ตารางเมตรครับ ที่มีผู้แสดงงานจากกลุ่มผู้ผลิตและกับผู้จำหน่ายเครื่องมือแล็บและไบโอเทค เคมีภัณฑ์และก็สารมาตรฐานกว่า 80 บริษัท 500 แบรนด์จากทั่วโลก สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับปัญหาที่ภาคอีสานนะครับ ผ่านการวิเคราะห์ทดสอบที่แม่นยำ และก็มาตรฐานในสาขาต่างๆ พร้อมนะครับ
ค่ะ